ทำไมเนี่ยทำไมนอนท่านี้อีกแล้วเนี่ยหืมนอนแต่ท่านี้จนเขาหาแม่ถ่ายท่าเดิมเลยเนี่ย ฮะ ฮะดูได้นอนแต่ท่าเนี้ย แล้วดูรอยตีนด้วยเนี่ย เนี่ย ดูรอยตีนด้วยเนี่ยที่ทำด้วยเนี่ย ทำไมนอนท่าเดิมอย่างเงี้ยฮะ ฮะแล้วฟันเฟินทำไมเป็นอย่างเงี้ยฮะทำไมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยวันนั้นก็ว่าแม่ถ่ายท่าเดิมแล้ว เอ ไอ อ่ะคนหนูนอนแต่ท่าเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนท่านอนเลย ดูสิเนี่ยทำไมเนี่ยฮะดูคลักมาหมดเลยแล้วดูรอยตีนเนี่ยเต็มไปหมดเลย นู่น นู่นเขานอนพัดลมของเขานู่นเขาเฝ้าของเขา เองไม่ไปเฝ้าของเองเลยเองเข้ามาป่วนแม่เนี่ยดูรอยตีนเต็มไปหมดเดี๋ยวแม่ต้องถูเนี่ยหืม หืม ดูปิ๋วมันไม่กล้าขึ้นมาแล้วพวกเองมาแบบเนี้ยฮะย่า หืม แม่บอกให้ลุกไง ทำไมไม่ลุก ลุก ย่า ย่า นี่เอ้ยเม็ดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย ย่าลุกเร็ว ลุก ได้ยินไหมเนี่ยลุก ลุก เร็ว แดด แดดย่าไม่ลุกลูก ช่วยแม่ดิ จัดการมันได้ดูมันนอนดิ ลุกเร็วจะลุกไหมเนี่ยฮะจะลุกไหม ลุกเร็วไม่ต้องเลียเลยเนี่ยลิ้นดำถูกงูเห่าถึงได้ไม่ตาย